สวัสดีค่ะ หาเรื่องกินอีกแล้วนะคะ แล้วก็คุยนะคะ วันนี้หาเรื่องกินแล้วคุย น้ำจิ้ม ไม่ใช่จิ้มสีน้ำพริกนะคะ พริกเกลือนะคะ อยู่เมืองไทยเราเนี่ย ดีมากนะคะ มะม่วงก็ถูกนะคะ ตอนนี้ ผลไม้ถูกหลายอย่างเลย วันนี้คุยเรื่องมะม่วงก่อน แล้วก็จะมีผลไม้ อย่างแอปเปิลก็ถูกนะคะ กรอบๆด้วย คุยเรื่อง ของข่าวทั่วไปเนาะ ขนาดคิดดูนะคะ ตั้งแต่ดูรายการของ วิเคราะห์ข่าวต่างประเทศเนาะ เอาข่าวต่างประเทศมานั่งคุยเพื่อให้มันมี ความมีอรรถรสในการกินมะม่วง จิ้ม พริกเกลือนะคะ แล้วมันก็จะได้เวลา ในการคุยกัน อยู่บ้านเป็นอย่างนี้ ก็ บอกตรงๆ เอาวิกฤตให้เป็นโอกาส ขอบคุณนะโควิด ที่ทำให้ฉันได้พักผ่อนได้มากมายขนาดนี้ มาคุยเรื่อง วิเคราะห์ข่าวต่างประเทศเนาะ อีกรอบหนึ่งพูดช้าเกินไป เพื่อนก็เหมือนจะว่ายายนี่จะคุยเรื่องอะไรนะคะ อิทธิพลของ ข่าวระหว่างประเทศระหว่างการเมืองของโลกนะคะ คิมจองอึนนะคะ เขากลับมาแล้วเนาะ ซุ่มจ้องดูข่าวของ ช่อง YouTube ข่าวจีน ไต้หวัน ญี่ปุ่น ข่าวทุกประเทศเลยนะคะ แล้วเขาก็สรุปก็คือคิมจองอึนออกมาเปิดตัดริบบิ้นสีแดงเปิดโรงงานนะคะ ใกล้ๆเมืองเปียงยาง ข่าวกรองของประเทศคอมมิวนิสต์มือหนึ่ง เงียบกริบ ไม่มีใครรู้เลยนะคะว่า เขาจะไปเหนือหรือมาใต้ยังไง ข่าวกรองของยุโรปแย่มากนะคะ ญี่ปุ่นก็พูดไม่ได้พูดออกข่าวแต่แรกเลยนะคะ แต่ จีนกับเกาหลีใต้เท่านั้นที่ไม่ได้ไม่พูดเรื่องนี้เลย ข่าวลือว่า คิมจองอึนเสียชีวิตเนาะ ก็ทำให้เราได้ข่าวอีกอย่างหลายอย่างหลากหลายเลยนะคะว่าตอนนี้ เงินจุนเจือของกลุ่มพวกเราก็ เริ่มจะทยอยมาอีกแล้วนะคะ แต่ที่บ้านที่ของเราเอง รอเราไม่ทิ้งกัน .com อยู่ค่ะว่าจะออกหัวหรือก้อยเนาะ แล้วจะมาคุยให้ฟัง ถ้าเราอยู่ในเงื่อนไข มันก็จะได้ช่วยค่าน้ำค่าไฟบ้าง ผ่อนปลนไปบ้างนะคะ แต่ถ้าไม่ได้อยู่ในเงื่อนไขเขาไม่ให้ก็ ไม่ว่าอะไรแล้วกันเนาะ เพราะเรา พยายามเก็บ ให้มันได้ข้ามปีมาแล้วเนาะ แล้วก็ทำอย่างนี้ทุกปีนะ การตัดการหั่น มัน ไม่ต้องวินิจสมาหลาแต่รสชาติมันกุ๊บกับกุ๊บกับถูกใจมากๆเลยนะคะ รู้ไหมคะว่า พริกกับเกลือเนี่ย พอดี พาให้ ผลไม้เรามีรสชาติด้วยนะคะ ทำให้เรารู้สึกว่าประเทศไทยเรานี่มีอะไรที่ มีความสุขในเรื่องอาหารการกินมากกว่าประเทศอื่นๆนะคะเพราะบ้านเราเป็นบ้านเกษตรเนาะ ประเทศไทยเป็นเกษตรของเกษตรกร ชาวสวน ปล่อยผลไม้ปล่อยทุเรียนปล่อยมะม่วงออกมานะคะ ราคาทำให้เรารู้สึกชื่นบานมากเลยค่ะ ถึงแม้จะ กำไรในขาดทุนหรือขาดทุนในกำไรก็ยิ่งยิ่งดีนะคะถ้าอยู่ในราคานี้พวกเราไปนานๆพวกเราก็ยังพอจะซื้ออุดหนุนกินกันง่ายๆนะ เห็นไหมคะทุเรียน อยู่เมืองไทยเนี่ยมีความสุขที่สุดเลยค่ะ หลากหลายล้วนเลยนะคะ สนุกสนาน กับการได้อยู่บ้าน ช่วงระยะนี้ก็มีอะไรหลากหลายเข้ามาให้เราได้เห็นได้รู้เรื่องนะคะ ที่เกาะพะงันนี่ ไม่มีคนป่วยที่เป็น ไข้ มา 2-3 อาทิตย์แล้วค่ะ แล้วก็ผู้ป่วยไม่เพิ่มมากใน โรงพยาบาลนะคะ ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีประกาศ ภูเก็ตพื้นที่เสี่ยงโควิด -19 นะคะ ด่วนที่สุดผู้ใดเดินทางมาจากภูเก็ตเข้าสุราษฎร์ธานีให้อำเภอดำเนินการกักตัว home quarantine นะคะ ทันทีนะคะ quarantine ทันที 14 วันนะคะ ให้อยู่บ้านเก็บตัวอยู่ที่บ้านห้ามออกบ้านไปไหนนะคะ ของ วันที่ 1ที่ผ่านมาเขาบอกว่าเพราะว่า ด้วยจังหวัดภูเก็ตเปิดให้มีการลงทะเบียนผู้ประสงค์จะเดินทางกลับภูมิลำเนานะคะ ผ่านช่องทางออนไลน์ของจังหวัด สุราษฎร์ธานีมีผู้ลงทะเบียนจำนวนมากนะ ถือได้ว่าเป็นบุคคลที่เดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยงนะคะ ให้ด่านตรวจคนคุมและ ชุดปฏิบัติการเคลื่อนที่เร็วกำนันผู้ใหญ่บ้านเฝ้าระวังตรวจสอบคัดกรองบุคคลดังกล่าวให้ดำเนินการหรือแจ้งให้ส่วนที่เกี่ยวข้องดำเนินการตามมาตรการให้ควบคุมโดยเคร่งครัดเพื่อเป็นการบริหารจัดการเกี่ยวกับมาตรการในการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคไวรัส โควิดโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ให้เป็นไปตามมาตรฐานของกระทรวงสาธารณสุขจึงขอให้อำเภอดำเนินการกักตัว home quarantine โดย เจ้าพนักงานคุมโรคโดยเคร่งครัด เป็นเวลา 14 วัน พร้อมบันทึกในระบบรายงานติดตามข้อมูลทาง เข้าหมู่บ้านชุมชนนะคะ ไทย QM สำหรับอำเภอให้แจ้งเทศบาล ตำบลและองค์การบริหารส่วนตำบลในพื้นที่ ดำเนินการใน ส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไปเพื่อทราบและดำเนินการนะคะ นายวิชวุฒิ จินโตผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ ก็ทำให้พวกเราได้ ต้องทำตามอย่างเคร่งครัดเนาะ แล้วก็หลายที่เปิดก็น่าเห็นใจแต่คนอื่นเขาก็อยากเปิดกันนะคะ เนี่ยชาวบ้านก็มีข้อโต้แย้งนะคะ ว่าที่บางที่เปิดได้บางที่เปิดไม่ได้นะคะ ก็ ทำกัน ยังไม่อะไรไม่มีอะไรชัดเจนเลยนะคะ ซันญ่า ไม่เปิดแล้วค่ะ ตอนนี้อยากอยู่บ้านเงียบๆ มีอยู่คนเดียวนี่ก็อยากบริหารจัดการให้เขาอยู่ของเขาเงียบๆนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาติดตามนะคะ แล้วเราจะพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปค่ะ บ๊ายบายค่ะ